Turn the fuck up.
อ่าสวัสดีครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะมาแกะกล่องนะครับ ในหลวง ในในส่วนของเลสนะครับ เจริญทรัพย์ร้อยปีครับ เจริญทรัพย์ร้อยปีนั้นนะครับวันนี้เลสนะครับ ลักษณะของเลสนะครับ มูลค่าเลสครับ จะอยู่ที่ราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หากว่าในการที่เราสามารถจบมาได้นะครับ ในราคาที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน บาท นะครับ ถ้า หนึ่งพัน บาทถือเป็นราคาที่ดีนะครับ หากว่าไม่ต้องลุ้นอะไรนะครับ ไม่ต้องไปได้หัวเลส เปล่าๆหรือหัวเลสที่ไม่มีสายนะครับ ในกรณีนี้เป็นหัวเลสมีสายนะครับ เจริญทรัพย์ร้อยปี นะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ หากว่าเราจบที่ราคาประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถือว่าถือว่าราคาได้ครับ ราคาได้นะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันที่อัดนะครับ คือวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ราคานี้อ้างอิงวันนี้นะครับ นะครับนะครับ เรามาดูกล่องกันก่อนครับ ซีลเดิมเป็นแบบนี้ครับ นะครับ ซีลเดิมแบบนี้ครับ นี่คือซีลเดิมมาตรฐานเลยนะครับผมขออนุญาตแกะนะครับ เดี๋ยวขอใช้คัตเตอร์แกะบริเวณด้านนอกนะครับ เพื่อไม่ให้ ทาง YouTube นะครับ เห็นว่าเราใช้อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ สุ่มเสี่ยงนะครับ ขออนุญาตแกะด้านนอกนะครับ โอเคครับผม ขออนุญาตแกะนะครับ แกะให้ดูแล้วครับ นะครับ ในส่วนนี้เป็นเจริญทรัพย์ร้อยปีนะครับ หลวงพ่อพัดครับ ปุญญากาโมครับ นะครับ ตัวเลทนะครับ ครับ ออกมาในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรามาดูกันครับ โอเคครับผม ในส่วนของเลท ในวันนี้นะครับ เป็นการเลือกเลทนะครับ ไม่ใช่เป็นการสุ่มขึ้นมานะครับ เป็นการเลือก เลือกออกมาเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับ สีเขียวเหนียวซับ เรามาดูชิ้นงานกันครับ ชิ้นงานถือว่าลงยาเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์ดี ไม่มี ไม่มีลงยาเลอะนะครับ ไม่มีลงยาเลอะเทอะ ไม่มีนะครับ ครับ ทรงของเลสคุณคุณตานะครับ คุณคุณตานะครับ เหมือนหลวงพ่อรวยนะครับ แต่ว่านี่เป็นหลวงพ่อพัดนะครับ ดูด้านหลังครับ เรามาดูเลขเลทกันดีกว่า ผมยังไม่รู้เลขเลทเลขเลทเลยนะครับ เลขเลทวันนี้นะครับ เป็นเลข สามสามหกนะครับ สามสามหกนะครับ เลขเลทนะครับ มีตอกหลวงพ่อพัดนะครับ ตัวพอพานคือหลวงพ่อพัดนะครับ ด้านด้านนี้นะ ด้านนี้นะ ตอกหลวงพ่อพัดนะครับนะแล้วก็ตกเราผู้ผู้ผู้สร้างนะครับ ตอกตอกโค้ดยืนยันว่าแท้ครับ แท้ตรงจุดนี้ นะครับผม โอเคครับผม ในส่วนของเหรียญนะครับ ด้านหลังก็มีข้อความหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วน นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นครับ รุ่นเขียนว่าอะไรเอ่ย เรามาดูกัน รุ่นเขียนว่าเจริญทรัพย์หนึ่งร้อยปีนะครับ เจริญทรัพย์หนึ่งร้อยปี นะครับ เจริญทรัพย์ร้อยปีนะครับผม โอเคนะครับผม นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ ของตัวเลทนะครับ ความยาวเลทครับ หากว่าใครกดใส่ไม่ได้นะครับ ความยาวเลทอยู่ที่ประมาณสิบ สิ เก้า สิบเก้าจุดห้า เซนนะครับ สิบเก้าจุดห้า เซนโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนโดยประมาณครับ ข้อมือใหญ่ก็พอดีพอดีครับ ข้อมือเล็กก็สบายสบายครับผม ในส่วนของนี้เป็นเลทสี่บาทนะครับ เลทสี่บาทเทียบกับเพื่อนครับ เรามาลองเทียบกับเพื่อนในวันนี้ครับ เทียบกับเหรียญ เทียบกับเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นยิ้มร้อยปีนะครับ นะครับ รุ่นยิ้มร้อยปี โฟกัสไม่โฟกัส อ่าสักครู่ครับ ครับผม รุ่นยิ้มร้อยปีนะครับ ขนาดสี่บาทเท่ากันครับ ลองเปรียบเทียบครับ โอเคครับ ลองเปรียบเทียบเรื่องขนาดนะครับสี่บาทนะครับ เทียบกับเหรียญสองบาทครับ เทียบกับเหรียญสองบาทครับ เหรียญสองบาทครับ นะครับ เหรียญสองบาทต่างกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ ขออนุญาตจบนะครับ การ เอามาให้ชมนะครับ สำหรับ เลทหลวงพ่อพัดมุญญากาโมนะครับ ในรุ่นในชื่อรุ่นนะครับ เจริญทรัพย์หนึ่งร้อยปีครับ ถือว่าเป็นเลทที่สวยงามนะครับ น่าเก็บนะครับ เก็บสักเลททักทักทักชิ้นหนึ่งนะครับ ผมว่า น่าจะสวยงามนะครับ แล้วก็เลือกสีนะครับ ไม่ต้องเล่นลุ้นครับ บางครั้งไปเล่นลุ้นกันพันห้าสองพัน นะครับ ราคายืนยันนะครับสำหรับวันนี้น่าจะประมาณพันสองนะครับสำหรับวันนี้ พันสองเป็นราคาที่เหมาะสมครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่าพันสองได้ ถือว่าท่วมนะครับ ถือว่าท่วม โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ